ในวงการบันเทิงของเราเนี่ยนะคุณผู้ชมหลายคู่ที่เป็นคู่ซี้กันอยู่ด้วยกันแล้วก็ เอฟ ซี แม่ยกเนี่ยส่งเสียงเชียร์พากันสนับสนุนนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐของเราจะพาไปดูคู่ซี้คนในวงการบันเทิงที่คบกันแล้วพากันดังพากันรวยจะมีคู่ไหนกันบ้างติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
สาวหมอลำแอนอรดีกับพระเอกหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยเพราะจากพระเอกนางเอกหมอลำขวัญใจแม่ยกต่างถูกจับให้เป็นนักร้องหมอลำคู่จิ้นสุดหวานเป็นที่ถูกอกถูกใจของเหล่าแฟนคลับพ่อยกแม่ยกที่คอยหอบหิ้วตามคล้องมาลัยน้ำใจทุกๆเวทีแล้วไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องก็สู้มากางร่มยืนให้กำลังใจ นอกจากนี้พวกเขายังสร้างกลุ่มบ้านเรียกแทนตัวเองกันว่าบ้าน เอ บี A ที่มาจากชื่อแอนและก็ B ก็คือบอยนั่นเอง และยิ่งเปลี่ยนจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงคุณเอ๋ยงานโชว์ตัวยิ่งรุมยิ่งติดต่อเข้ามาจ้างทั้งคู่เยอะมากจนคิวงานแน่นเอียดมีการจองคิวไปถึงสิ้นปีละแหมไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรก็พากันปังพากันรวยจริงๆช่างเป็นคู่ที่ช่วยเสริมบารมีเงินทองไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าไม่ขาดสายเลยนะคะแม่คุณพ่อคุณเอ๋ย